เอาละฮะกลับมาติดตามต่อกับนั่งติดผี The Shock on ที วี ของเรานะฮะตอนนี้พร้อมกันไหมฮะ
พร้อมครับผม
นะฮะอ่ะเดี๋ยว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 เออมีหนึ่งสามไหมโทษที
หนึ่งสามเหรอฮะ
ครับผม
เอาหมดฮะ
เอาหมดแล้วฮะว่าไม่เป็นไรครับผม
ครับผม
โอ้เห็นใส่แว่นดำกันไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตาเลยใช่ไหมฮะ
คุณไม่เข้าใจวัยรุ่นอเมริกันอย่างผม
ครับผม เอาละฮะ
ต้องใส่แว่นอย่างนี้
ครับ
คุณน่ะเชยล้าสมัยแล้ว
ที่ผมไม่ใส่แว่นอ๋อเหรอ
เออ วัยรุ่นอเมริกันเขาทำอย่างนี้กัน
ครับ
ถึงหน้าผมนะฮะจะเหมือนโจรนะครับแต่ผมเนี่ยอ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นนะฮะ
ของคุณมีไหม
ไม่มีอะพี่ ผมผมไม่เล่นอะไรแบบนี้
ครับผมจริงเลยเอามาเราจะมาพูดคุยกันฮะกับแขกรับเชิญเราในยามวิกาลคืนนี้นะฮะอย่างที่บอกไว้ว่าเป็นทั้งพิธีกรด้วยเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวด้วยนะฮะแน่นอนว่าผมว่าการใช้ภาษาก็ดีเรื่องเล่าของเขาก็ดีต้องน่ากลัวแล้วก็น่าสนใจมากๆนะฮะพร้อมกันไหมฮะพร้อมครับพร้อมนะฮะพบกับน้องจัดได้เลยครับ
พร้อมครับผม
เชิญครับจัด จัด
เฮ้ยรอนานกลับไปแล้วป่ะเนี่ย
พี่เออจัดขาย
ครับผมครับครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับจัด เดี๋ยว
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
แล้ว โผล่มาที่ทำไมอะครับ
คือนานๆมารายการทีวีทีก็ต้องเปิดตัวอลังหน่อย
โอ้
ต้องให้มันยิ่งใหญ่หน่อยไงเออ
โอ้ เชิญฮะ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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับเชิญนั่งฮะเชิญนั่งฮะนะครับเดี๋ยวแนะนำก่อนอันนี้ตีตี
ครับสวัสดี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 ครับ
นะอันนี้น้องนัทนะฮะแล้วก็อันนี้พี่วิน
ฮะ
พี่พี่วินนี่ไง
อ๋อนี่พี่วินเหรอฮะสวัสดีครับพี่
ครับผม อ่า
พี่จัดเห็นไหม
เห็นเห็นแต่งหน้าจัดนะพี่วินวันนี้
นั่นแน่
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวคุยเรื่องงานก่อนเมื่อกี้ผมบอกว่าจัดเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวเป็นทั้งพิธีกร
ครับ ตอนนี้เนี่ยใครก็ตามที่ตื่นเช้าเนี่ยอยากให้เปิดมาดูข่าว
ครับ อืม
ชื่อรายการตื่นแต่เช้า
ครับ
เอ่อเป็นข่าวความยาวประมาณสักสองชั่วโมงตั้งแต่หกโมงถึงแปดโมงก่อนเคารพธงชาติก็จะอัปเดตข่าวกันทุกวันอันนี้คือหลักๆที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามกันครับ
ครับ
ครับ
จัดมาว่าที่เรื่องของสิ่งที่มันเป็นเรื่องลึกลับลี้ลับก็แล้วกันนะส่วนตัวเชื่อไหมฮะ
ครับ ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ร้อยเลย
แล้วกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะ
คือประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่เคยเจอมามันยืนยันได้ว่ามันมีอยู่จริงแต่ว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าผมไม่กลัว
อืม อืม
หรือไม่ผมอาจจะไม่เคยเจออะไรที่มันแบบรุนแรงมากๆถึงขนาดทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ เป็นประสบการณ์ตรงไหมฮะ
ตรงเลยครับ
เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวถ้างั้นพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อม
มาติดตามเรื่องนี้กันฮะกับจัสครับเป็นยังไงครับ
ตอนที่เรียนอยู่มัธยมปลาย ผมเรียนอยู่เตรียมอุดม ตรงจุฬานะครับ แล้วผมเป็นคนที่ชอบเล่นผีถ้วยแก้วผีเหรียญมาก เล่นทุกสัปดาห์แล้วแล้วในโรงเรียนเตรียมเนี่ยต้องเล่าคุณผู้ชมฟังว่าตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยพื้นที่โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตึกพยาบาลของบรรดาทหารญี่ปุ่น ที่เข้ามาประจำการอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นตึกที่มันเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ย่อมต้องมีคนตายย่อมวิญญาณก็ต้องเยอะแบบนี้เนี่ยนะฮะตอนนั้นผมเป็นกรรมการนักเรียน พอเป็นกรรมการนักเรียนเนี่ยก็ต้องอยู่โรงเรียนค่ำมืดทุกวัน ก็เลยอ้าวพักผ่อนหย่อนใจหน่อยด้วยการหาอะไรทำกันในระหว่างกรรมการนักเรียนเนี่ยล่ะก็เลยคิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาได้ก็คือเฮ้ยเราผีถ้วยแก้วดีกว่าก็เล่นกันทุกวันแล้วก็กิจกรรมที่ทำก็คือพอเล่นเสร็จปุ๊บวันไหนที่รู้สึกว่า เจอ วันไหนที่เขาตอบคำถามถูกหรืออะไรแบบนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นก็จะซื้อของไปไหว้ที่ผมเจอเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งก็เล่นกันในห้องกรรมการนักเรียนนะครับมันเป็นตึกเก่าที่สุดคือที่โรงเรียนเตรียมเนี่ยมันจะมีสามตึกที่เก่าที่สุดคือตึกหนึ่งตึกสองตึกสามนะฮะ ในระหว่างที่เล่นกันอยู่ก็มีน้องอีกคนนึงเนี่ยตามเข้ามาสมทบ ซึ่งเป็นกรรมการนักเรียนเหมือนกันเป็นรุ่นน้องรุ่นน้องผมนะครับพอตามเข้ามาสมทบเสร็จปุ๊บนะเขาไม่ได้เล่น เขาเข้าเขาเข้ามาเอาของเข้ามาคุยกันเนี่ยนะฮะเสร็จปุ๊บเดินออกไป เดินออกไปเสร็จเขาวิ่งกลับเข้ามาอีกทีเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ ช่วย ช่วยไปตามเพื่อนผมหน่อยนี่เพื่อนผมหายไปไหนไม่รู้ คือเหมือนกับว่าก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเขามากับเพื่อนเขา เขามากับเพื่อนเขาพอเขาเข้ามาในห้องปุ๊บเดินออกไปอ้าวเพื่อนเขาไม่อยู่ซึ่งตอนนั้นมันมืดแล้วเออเพื่อนไปไหนก็ไม่รู้ ผมและเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่ก็เลยออกตามหากัน เข้าไปในพื้นที่ของโรงเรียนสาธิตปทุมวัน อ่าเพราะว่าไอ้ตึกตรงนี้มันจะอยู่ติดกับสาธิตปทุมวันผมก็อ้อมเข้าไปในสาธิตปทุมวันสิ่งที่ผมไปเจอเนี่ยเพื่อนของรุ่นน้องผมเนี่ย ไปซุกตัวอยู่ใน พุ่มไม้ แล้วก็สั่นแบบเนี้ย
อืม
สั่นแบบเนี้ย สั่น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 ผมก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร เขาไม่พูดไม่จาวิ่งสวนผมแล้วก็กลุ่มเพื่อนออกมาแล้วก็วิ่งไปเลย
เอ้า
โดยที่รุ่นน้องของผมเนี่ย มันต้องวิ่งตามไป แล้วปรากฏว่า เพื่อนเขาเนี่ย วิ่งหนีอะไรบางอย่าง ตอนที่เขารอรุ่นน้องผมเนี่ยที่เขามาหาผมเนี่ยนะเขาบอกว่า เขาเห็นผู้หญิงเดินเข้าเดินออก ห้องกรรมการนักเรียน เดินเข้าเดินออกไปเรื่อยๆเดินเข้าเดินออกไปเรื่อยๆ
ระหว่างที่แจ๊คกับเพื่อนๆเล่นผีถ้วยแก้ว
ใช่ ระหว่างที่ผมเล่นอยู่เนี่ยแหละ แล้วน้องคนนี้เขาเห็นพอเขาเห็นปุ๊บเหมือนเขาสติหลุดเนี่ย
ครับ เออ
เหมือนเขาสติหลุดแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลยแต่วิ่งหนีไปทำไมต้องวิ่งหนีไปซ่อนในพุ่มไม้และท่าทางสั่นๆแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่าเอออันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องจริง
อืม
แล้วก็บางทีผมว่าน่ากลัวกว่าเจอผีอีกนะคือเราเจอคนน่ะคน
อืม ครับ ที่มีอาการที่ไม่ไม่ปกติ
ที่มีอาการผิดปกติไป
อืม
ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรไม่รู้เขาเจออะไรไม่รู้ว่าความน่ากลัวที่เขาเจอไอ้ตรงเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเนี่ยมันขนาดไหน
ครับ สติแตกเลย
สติแตก
นะครับพี่อองถามหนึ่งตอนนั้นจำได้ไหมครับว่า moment นั้นเนี่ยตอนนั้นคำถามที่ถามเนี่ยยังพอจำ moment นั้นได้ไหมว่าถามอะไรบ้าง
คำถามที่มักถามเสมอเลยคือ
อืม
ถ้ามีจริงๆเนี่ย ช่วยทำอะไรสักอย่างให้ผมรู้ได้ไหมว่าคุณมีจริง
อืม แล้วเขาเดินไหม
เดินครับทุกผมบอกเลยนะว่าประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่เล่นเดินหมด แล้วถามแบบนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่ผมเคยเจอ
อืม
<coughs> ที่อันนี้ก็อธิบายไม่ได้อีก
อืม
ซึ่งเทียนเนี่ยมันปักห่างจากเราออกไปมันไม่ได้ปักอยู่ตรงนี้ใกล้ๆรุ่นน้องผม เขานั่งอยู่ด้วย
อืม
พอถามคำถามว่าช่วยแสดงอะไรบางอย่างให้ดูหน่อย
อืม
ว่าคุณมีอยู่จริง
ครับ
เสื้อนักเรียนของน้องคนนี้ ติดไฟ
คือไฟมันติดขึ้นมาเอง
มันติดขึ้นมาจนเสื้อเป็นรูโหว่ครับ
ไม่เขาไปนั่งโดนเทียนโดนอะไรเปล่า
โนไม่มี
มันห่างกันมากไหมพี่
เออ
มัน
ตรง
ระยะ
ห่างครับมันห่างคือแหมเทียนเนี่ยถ้าเอาเอาแค่ปักสุดแขนแค่นี้นะ
ที่นั่งกับเทียนอ่ะ
เออ
มันก็มันมาไม่ได้อยู่แล้วครับ
เออพี่แค่สุดแขน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ไม่น่ามาไม่น่าถึง
ไม่ถึงการที่ไฟมันจะลุกบนเสื้อนักเรียนได้มันต้องอย่างเงี้ย
ไม่น่าถึงแน่นอน จ่อต้องจ่อ
อืมต้องมาจ่อ
ใช่ไหมต้องมาจ่อครับ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเวลาเวลาที่เล่นเนี่ยพยายามมากๆเลยว่า ว่าจะถามไปว่าเขาคือทหารญี่ปุ่นหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เพราะพื้นเพราะเรา
เออ
เราในฐานะนักเรียนเนี่ยเราก็รู้มาว่าประวัติศาสตร์ของตรงนั้นมันเป็นแบบนั้นแล้วก็มันมักจะมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าไอ้ตึกหนึ่งตึกสองตึกสามในโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยวันดีคืนดีตอนกลางค่ำกลางคืนหรือว่าตอนพลบค่ำหน่อยเนี่ยก็จะมีเสียงเหมือนเสียงฟันดาบ
ครับ อ๋อ
มีเสียงเหมือนเสียงฟันดาบอาคารตึกที่ผมเรียนอยู่นี่นี่เพื่อนผมก็เจอนั่งหลังสุด
อืม
สลึมสลืออ่ะนั่งเรียนแล้วเบื่อจะหลับจะหลับอ่ะ คนจับ
อืมมาจับ
จับ
แล้วหันไปมองป่ะครับ
ข้างหลัง
เออ
ไม่มีไม่มีเพื่อนนี่นั่งหลังสุดครับ
อ๋อหลังสุดแล้วหลังสุดห้อง
นี่นั่งหลังสุดหันไปคือโต๊ะแล้วก็กำแพง
เออหลังสุด
แล้ว
เออ
ปึ๊บแตะเลยปึ๊บ
ครับ
อย่างนี้เลย
เหมือนมาปลูกเหมือนมาเตือน
ใช่
อืม
เหมือนมาจับแบบนี้ผมว่าในโรงเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆ
นะ
ใช่ใช่
ส่วนมากเวลาเล่นผีถ้วยแก้วกันเห็นบอกว่าเล่นตอนดึก
เล่นตอนมืด
ดึกขนาดไหน
บุ้ยไม่ไม่ดึกมากครับเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นนักเรียนมัธยมปลายอยู่ก็ทุ่มสองทุ่มก็
ครับ ก็ซัดกันแล้วเออ
ซัดกันแล้ว ยกเว้นว่าถ้าไปบ้านผีวัชรพลอะไรแบบนี้วันหยุด
ครับ อืมอันนี้ดึกหน่อย
ก็ อันนั้นดึกหน่อยบ้านผีในวัชรพลเนี่ยมันจะมีอยู่หลังหนึ่งที่ผมว่าน่ากลัวที่สุด
ครับ อืม
น่ากลัวที่สุดก็คือไอ้บ้านที่มันมีสระว่ายน้ำล้างอยู่ข้างหลัง
อ่า
ลงไปเล่นมาในสระว่ายน้ำแห้งๆนั่นน่ะ
ลงไปเล่นอะไรกัน
ลงไปเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะ
ในสระนั้นนะ
ในสระเลย ผมลงไปเล่นกันในสระเลย
เดี๋ยวนั้นแสดงว่าทำได้หมดตอนนั้นคือจะมองลอดใต้วางขาเล่นผีถ้วยแก้ว
ใช่ครับ
นอนเอาปากคาบทูบ
โอปากครับทู่ไม่เคย
เหรอเคยเคยทำอะไรที่หนักสุดนะพี่
เออหนักที่สุดนะฮะ
ในกรรมวิธีในการเห็นผีอะครับ
หนักสุดเหรอ
หรือว่าเป็นการพิสูจน์หรือท้าทาย
อืม
ผมว่าหนักสุดที่น่ากลัวก็คือการมองลอดใต้หว่างขา
อ่า
การมองลอดใต้หว่างขาบนตึก
ครับ
หูอยากให้คุณไปเห็นสภาพตึกตึกมันแบบ
เออ
คือตึกเนี้ยไอ้ตึกเก่าๆในโรงเรียนเนี่ยนะครับมันเป็นตึกที่บรรยากาศทั้งหมดโดยรวมมัน มันน่ากลัวไปเองโดยธรรมชาติแล้วพื้นก็เป็นพื้น
อ่า
พื้นไม้ใช่ใช่
ไม้เดินก็ดังก๊อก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 มันจะไม่ได้เหมือนแบบอาคารใหม่ๆที่เป็นคอนกรีตเป็นกระเบื้องเกิดมาในชีวิตนะครับเคยเจอครั้งเดียวจะๆในขณะที่เจอคือผมนอนอยู่ เวลาผมนอนเนี่ยผมจะตะแคงขวา
อืม
ผมถึงจะหลับนะนอนตะแคงขวาอยู่นะนอนตะแคงขวาก็มืออย่างเงี้ย
อืม
มือผมก็อยู่อย่างนี้นะ ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น อยู่ดีๆผมก็เห็นหน้ารุ่นพี่ผมคนนึง
อ่า
รุ่นพี่ที่มหาลัยเนี่ยแหละ เป็นแอร์อยู่สายการบิน Japan Airlines
อืม
ผมนอนอยู่อย่างนี้นะ เขาเขาผมเห็นหน้าพี่เขามาอย่างเงี้ยสมมตินี่เป็นเตียงนะ
อ่า
อย่างเงี้ย
โอ้ไม่อยู่
แล้วก็มองหน้าผม
เนาะ
อันนี้ผมนอนอยู่นะอันนี้เตียงนะ
อ่า
ตะแคงมา
มาเกาะข้างเตียงอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มอง
อืม
แล้วก็ไม่ทำอะไรมองอยู่อย่างนั้นน่ะ ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นผมก็มาทำไมวะ
เออ
ทำไมมันไม่ไปบิน
เออ
มันมันมาทำไม
เออ
จน จากที่เขามองนะเขาก็ค่อยๆยื่นมือมา
เฮ้ย
ยื่นมือมายื่นมือมายื่นมือมามาแตะมือเรา
เออไอ้ไอ้ที่อยู่ด้านขวาถูกไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับใช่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 
อ่าผมนอนขวาเหมือนกันพี่ผมจะรู้
พอมาแตะมือเราปุ๊บเหมือนเราสะดุ้ง
เออ
ตอนนั้นผมว่าสติสัมปชัญญะผมครบถ้วน
อืม
ตื่นเลย
ตื่นเลย
ครับ
แล้วในขณะวินาทีที่เขาพุ่งมาแตะเนี่ย เหมือนกับว่าพอผมรู้สึกตัวปุ๊บเขาตกใจ
เออ
แล้วเขากรี๊ด
เฮ้ย
กรี๊ดเลยนะแบบ
เออ
กรี๊ดอย่างนี้เลยนะแล้วก็พยายามที่จะพุ่งเข้ามาหาผม
เออ
ฉับพลันตอนนั้นผมลุกขึ้นจากเตียงขึ้นมานั่ง
ครับครับ
เขาอะหายไปต่อหน้าต่อตาผมเหมือนภาพ dissolve อะ
เฮ้ย
ในเนี่ยทีวีอะอยู่ดีๆก็
เออ
วืบ
ซึ่งตอนนั้นจัดมีสติสัมปชัญญะครบ
ผมตื่น
ตื่นแล้ว
ทุกอย่างตื่นแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันธงได้ไม่โกหก
โอ้ยขนลุกว่ะเอ อ
ผมรีบเลยพยายามติดต่อรุ่นพี่ผมคนนี้เอ้ยมันเป็นมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
เอออยากรู้ เออ
ไม่เป็นไรก็บินอยู่ปกติ
อ้าวอ้าว
ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมที่มาปรากฏตัวนะตรงนั้นน่ะทำไมต้องเป็นรุ่นพี่ผมคนนี้
ซึ่งก็ยังไม่ตายด้วย
ไม่ตาย
แล้วทุกวันนี้ฮะ
เอ้าเฮ้ย
ทุกวันนี้อยู่ครับสบายดี
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยเออผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้อง มาในร่างนั้น
เอ
และทำไมต้องเป็นรุ่นพี่คนนี้
อ เออเออนี่แปลกเหมือนกันนะเพราะปกติเราเราเราเจอผีที่เจอวิญญาณเนี่ย
อันนี้แปลก
ครับ
บางคนจะเป็นคนตายถูกไหม
ครับ
ใช่
แต่นี่กลับไม่ใช่นี่คือคนเป็นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ครับ
เออ
แต่ขออนุญาตพี่พี่จัด
ครับ
เพราะว่าแบบนี้ผมเคยเคยอ่านหนังสือของของพวกฝรั่งอ่ะเขามีฮะอย่างสมมติยังไม่ตายแต่นัดมาโผล่ให้เห็นแป๊บหนึ่งแล้วแวบกลับไปโทรกลับไปเฮ้ยเป็นไงยังอยู่ปกติมีมี
อืมอืม ครับ เออเออ เออ
อ่ามีใช่ไหม
มันเหมือนกับจิตมันมันมันตรงกันพอดีอ่ะ
อ๋อ
แบบไอ้เราอาจจะคิดถึงนัดและนัดคิดถึงผมมันพอดีอย่างเงี้ยแล้วเรามาโผล่แป๊บหนึ่งแค่ไม่กี่วิแล้วก็ฟุบกันไป
ครับ อืม
ไม่แต่นี่เขาแบบมีกรี๊ดด้วยนะ
ไอ้ตรงนี้แปลกมากเออตรงนี้
ใช่
ตัวกรีดเนี่ย
แปลกตรงนี้แปลก
คือไม่ได้เอาพูดตรงไม่ได้เหมือนเหมือนไม่ได้มาดีด้วยนะ
ตัวกรีดเนี่ยน่ากลัว
ใช่
ครับ
จะพุ่งอ่ะ
ใช่แต่เขาบอกว่าอันนี้ผมผมเล่าให้ฟังนะจริงไม่จริงไม่รู้นะเขาบอกว่าเวลาที่นอนแบบนี้เป็นท่าที่ไม่ดีนะฮะการที่นอนแล้วแบบนอนโทษนะนอนแล้วมืออย่างเงี้ยจะนอนตรงนอนตะแคงไม่รู้แต่ว่ามือผาย
ครับ เอาเหรอฮะ เอา อ๋อมือผายออกไป
มือผายแบบนี้ถ้าเป็นไปได้อันนี้เอาพูดตรงๆคือเป็นได้แล้วว่ากอดหมอนข้างหน่อยว่าก็นอนให้มันดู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 เรียบร้อยหน่อยก็โอเคมันอาจเป็นท่าที่ดูแล้วเอาพูดตรงไม่ไม่ค่อยเป็นมงคลอ่ะ
อืมอัปมงคล
เออน้ำศพเลยอ่ะ
อ่ามันคือท่ารดน้ำศพอ่ะโอ้โหสนุกมากจัดเออคุณเล่าเรื่องผีเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเหรอฮะโอ้โหขอบคุณมาก
เออขอบคุณมากวันนี้สนุกมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับตีตีก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเขาจะมีผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องของผีพราย
ครับครับ ผีพรายแล้วก็วิธีป้องกันถ้าเกิดเจอขึ้นมา
นะฮะ อืม ครับผม
ครับผม
นะเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าครับผม